กลับมาช่วงนี้นะคะยังคงมีประเด็นต่างประเทศที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาต่อเนื่องกันที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะต่อเนื่องกันที่เรื่องของสหรัฐต่อโลกอาหรับและอีกหนึ่งประเทศที่มีบทบาทสำคัญต่อโลกอาหรับนั่นก็คือประเทศอียิปต์ด้านประธานาธิบดีอียิปต์นะคะก็ได้ออกมาแสดงความเห็นต่อสหรัฐให้สหรัฐนั้นลดความแข็งกร้าวลงบ้างและให้เคารพต่อพื้นฐานและวัฒนธรรมของโลกอาหรับให้มากขึ้นกว่านี้นะคะและนอกจากนี้ค่ะทางมอร์ซี่ยังได้เสนอประเด็นที่จะทำให้โลกอาหรับนั้นยอมรับสหรัฐถึงสองประเด็นด้วยกันจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นติดตามได้จากสกู๊ปชิ้นนี้ค่ะ
Dreist ar mezio, dreist ar morio.
ครั้งก่อนนะคะ World Now ค่ะก็ได้เสนอในเรื่องของสหรัฐควรปรับเปลี่ยนนโยบายและท่าทีต่อโลกอาหรับบ้าง โดยยกประเด็นสำคัญสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่าหากสหรัฐจะยังคงมีนโยบายที่แข็งกร้าวต่อโลกอาหรับเช่นที่ผ่านมานะคะ ปัญหาการเผชิญหน้าและการต่อต้านสหรัฐในรูปแบบต่างๆก็ยังคงมีไปเรื่อยๆอย่างไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ และสถานการณ์นะคะอาจจะถึงขั้นเลวร้ายจนอาจกลายเป็นสงครามได้ หนึ่งในประเด็นที่สำคัญก็คือข้อคิดเห็นของนายโมฮัมเหม็ด มอร์ซีนะคะประธานาธิบดีคนแรกที่มาจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยของอียิปต์ซึ่งได้กล่าวไว้ในระหว่างการเดินทางไปร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติที่นิวยอร์กในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วค่ะ มอร์ซีค่ะได้ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ The New York Times ถึงความเห็นของเขาต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับโลกอาหรับและก็กับอียิปต์นะคะซึ่งเป็นความเห็นที่น่าสนใจและก็น่าติดตามไปอย่างยิ่งค่ะกับสถานการณ์และก็การแก้ปัญหาความรุนแรงและความขัดแย้งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้นะคะและที่จะเกิดขึ้นต่อไปในโลกอาหรับและก็กับโลกภายนอกอื่นๆเพราะเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าอียิปต์นั้นถือเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญสูงมากต่อเสถียรภาพของตะวันออกกลางและโลกอาหรับ ผู้นำอียิปต์แต่ละยุคสมัยนะคะนอกจากจะมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคแล้วยังมีบทบาทสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างโลกอาหรับกับกลุ่มอำนาจต่างๆทั้งในยุโรปอเมริกาและเอเชีย ความเห็นของนายมอร์ซี่ค่ะถึงท่าทีของสหรัฐต่อโลกอาหรับและอียิปต์ในครั้งนี้จึงถือเป็นเรื่องที่น่าจับตามองค่ะ มอร์ซี่นะคะให้ความเห็นในเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาทีเดียวค่ะหากสหรัฐต้องการให้โลกอาหรับนั้นลดความโกรธเคืองที่มีมาหลายศตวรรษลงได้ สองเรื่องที่สำคัญเลยนะคะที่สหรัฐจำเป็นต้องทำอย่างแรกค่ะก็คือสหรัฐนั้นจะต้องเปลี่ยนพื้นฐานความคิดและแนวปฏิบัติต่อโลกอาหรับโดยเฉพาะต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อคุณค่าของความเป็นโลกอาหรับ และอย่างที่สองนะคะคือต้องส่งเสริมและสนับสนุนการตั้งรัฐปาเลสไตน์อย่างจริงจัง ทั้งสองเรื่องนี้ค่ะก็ขึ้นอยู่กับว่าสหรัฐเองจะจริงจังแค่ไหน มอร์ซีได้ย้ำนะคะว่าการให้ความสำคัญต่อคุณค่าของความเป็นโลกอาหรับนั้นสหรัฐต้องเคารพต่อพื้นฐานทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของโลกอาหรับแม้ว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะอาจจะขัดแย้งกับโลกตะวันตกไปบ้าง ในส่วนของการตั้งรัฐปาเลสไตน์ค่ะมอร์ซี่ยืนยันค่ะว่าสหรัฐนั้นต้องควบคุมอิสราเอลให้ปฏิบัติตามข้อตกลงระหว่างอียิปต์กับอิสราเอลที่ได้ทำกันที่แคมป์เดวิดในสหรัฐเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อย่างเคร่งครัดและจริงจัง ซึ่งข้อตกลงในครั้งนั้นนะคะได้กำหนดให้อิสราเอลต้องถอนทหารออกจากเขตเวสต์แบงก์และฉนวนกาซาเพื่อให้ชาวปาเลสไตน์ค่ะสามารถมีพื้นที่ที่จะปกครองตนเองได้แต่การที่จะดำเนินการจัดตั้งให้เป็นรัฐปาเลสไตน์นั้นก็เข้าใจค่ะว่าเป็นเรื่องที่ยากเพราะสหรัฐและอิสราเอลมักมีเรื่องขัดขวางกันมาโดยตลอด มอร์ซี่ได้ย้ำนะคะว่าโลกอาหรับและประชาชนชาวอาหรับก็ไม่ต่างจากสหรัฐและก็ชาวอเมริกันที่ต้องการมีชีวิตอยู่อย่างสันติภาพและมีเสรีภาพแตกต่างกันเพียงแต่เป็นเสรีภาพและสันติภาพบนพื้นฐานของคุณค่าแห่งวัฒนธรรมศาสนาและประวัติศาสตร์ของโลกอาหรับเป็นหลักเท่านั้น ในส่วนความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับอียิปต์นั้นนะคะมอร์ซี่ค่ะให้ความเห็นในหลายๆด้านว่าแม้ว่าสหรัฐจะมีความใกล้ชิดอย่างเหนียวแน่นกับรัฐบาลของนายฮอสนีมุบารักแต่สหรัฐนะคะก็สนับสนุนการเคลื่อนไหวของชาวอียิปต์ในการเรียกหาความเป็นประชาธิปไตยที่เป็นผลพวงมาจากปรากฏการณ์อาหรับสปริงจะเพราะอยากเห็นความเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงหรือเพราะผลประโยชน์แอบแฝงก็แล้วแต่นะคะแต่ก็ถือได้นะคะว่ามีส่วนทำให้เกิดการเลือกตั้งอย่างเป็นประชาธิปไตยและมีรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยขึ้นในอียิปต์ และกลุ่มหลักที่เคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยก็คือกลุ่มนี้ค่ะกับกลุ่มภราดรภาคมุสลิมซึ่งตัวมอร์ซี่เองนะคะเป็นสมาชิกและก็เคยเป็นอดีตผู้นำกลุ่มนี้อยู่ มอร์ซี่ได้บอกค่ะว่ากลุ่มภราดรภาคมุสลิมคือแหล่งหล่อหลอมเขาทั้งในด้านความคิดจิตวิญญาณอุดมการณ์การเมืองความรักชาติและความเป็นมุสลิม ตัวมอร์ซี่เองกับความเป็นภราดรภาพมุสลิมจึงแยกกันไม่ออก และเมื่อถูกถามว่าอียิปต์กับสหรัฐถือเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกันหรือไม่ มอร์ซี่ก็ตอบค่ะว่าขึ้นอยู่กับว่าจะให้คำจำกัดความคำว่าพันธมิตรอย่างไร แต่สำหรับเขานะคะยังเห็นว่าอียิปต์และสหรัฐยังอยู่ในฐานะที่เป็นเพื่อนแท้กันอยู่ค่ะ แม้ว่าจะมีความแตกต่างกันในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะในด้านคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ศาสนาและวัฒนธรรม ขณะเดียวกับที่ชาวอียิปต์ก็ต้องการดำรงอยู่ภายใต้วิถีประชาธิปไตยไม่แตกต่างไปจากชาวอเมริกัน และเมื่อถูกถามว่าในฐานะที่เคยอยู่และศึกษาอยู่ในสหรัฐจนถึงระดับปริญญาเอก จะมีความเป็นอเมริกันในความคิดและจิตใจหรือไม่เพียงใด มอสซี่ค่ะก็ได้ตอบเป็นคำสั้นๆ แต่ชัดเจนทีเดียวนะคะว่า scientifically หรือหมายถึงเฉพาะส่วนที่เป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ คำคำนี้ค่ะที่สะท้อนได้ชัดเจนทีเดียวถึงความเป็นมุสลิมและโลกอาหรับว่า ความรู้นั้นเปลี่ยนแปลงได้แต่ความคิด แต่กับจิตวิญญาณแล้วยังคงยึดมั่นและมั่นคงอย่างยากที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องต่อไปกันบ้างนะคะมากันที่การเปิดการประชุมสมัชชาสหประชาชาติประจำปีที่นครนิวยอร์กซึ่งครั้งนี้นะคะก็เป็นการประชุมครั้งที่ หกสิบเจ็ด กันแล้วโดยมีผู้นำไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศนะคะในการเข้าร่วมโดยหัวข้อหลักๆนะคะที่ได้รับความสนใจที่จะต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนนั้นคงหนีไม่พ้นค่ะปัญหาความไม่สงบสุขในประเทศซีเรียต่อเนื่องกันที่ปัญหานิวเคลียร์ที่ประเทศอิหร่านนะคะและปัญหาที่ได้เกิดขึ้นไปล่าสุดนั่นก็คือเรื่องหนังสั้นที่ดูหมิ่นศาสนาอิสลามรวมถึงอีกหลายประเด็นนะคะที่ผู้นำในแต่ละประเทศเข้าร่วมแสดงความคิดเห็นกันในวันนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นติดตามได้จากสกู๊ปชิ้นนี้ค่ะ
การประชุมใหญ่สมัชชาสหประชาชาติประจำปีนี้ที่มหานครนิวยอร์กซึ่งเป็นการประชุมครั้งที่ หกสิบเจ็ด นะคะ ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วในตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ซึ่งก็ตรงกับช่วงหัวค่ำของเวลาในประเทศไทยนะคะ เราลองมาดูกันค่ะว่าในการประชุม ยู เอ็น ครั้งนี้วาระการประชุมต่างๆ จะเป็นการคลายหรือไปผูกปมอะไรให้ชาวโลกได้เห็นกันบ้างค่ะในพิธีเปิดนะคะ ประธานาธิบดีบารักโอบามาแห่งสหรัฐค่ะ ได้รับเชิญเป็นผู้ปาฐกถาพิเศษ ตามด้วยนายบันคีมูนเลขาธิการสหประชาชาตินะคะ ด้านปาฐกถาของโอบามานั้นนะคะก็ได้เน้นประเด็นสำคัญอยู่สามประเด็นนะคะนั่นก็คือปัญหาความไม่สงบในซีเรียโดยได้ย้ำว่าปัญหาซีเรียจะจบลงได้นะคะหากประธานาธิบดีบาชาร์ อัลอาซาดยอมสละอำนาจ อย่างที่สองนะคะก็คือปัญหานิวเคลียร์อิหร่านค่ะโดยย้ำว่าสหรัฐและพันธมิตรจะต่อต้านทุกวิถีทางไม่ให้อิหร่านผลิตอาวุธนิวเคลียร์ แต่ก็จะให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหานี้โดยวิถีทางการทูต และอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่มาแบบสดๆร้อนๆกันเลยค่ะกับปัญหาของการต่อต้านหนังสั้นดูหมิ่นศาสนาอิสลามที่ก่อให้เกิดการจลาจลเผาทำลายสถานทูตและสถานกงสุลสหรัฐในหลายประเทศโดยเฉพาะในตะวันออกกลางรวมทั้งทำการประทุษร้ายเจ้าหน้าที่ทางการทูตจนถึงแก่ชีวิตไปจำนวนหนึ่งค่ะ โอบามานะคะได้ย้ำว่าสหรัฐจะกระทำทุกวิถีทางที่จะปกป้องสถานทูตและเจ้าหน้าที่แต่ขณะเดียวกันค่ะก็ได้กล่าวเรียกร้องความเข้าใจและเห็นใจว่าหนังสั้นลบหลู่ศาสนานั้นไม่ได้เป็นการดูหมิ่นศาสนาอิสลามเพียงแค่อย่างเดียวแต่เป็นการเหยียดหยามสหรัฐด้วยเช่นกันค่ะ การประชุมในครั้งนี้นะคะมีผู้นำประเทศต่างๆในระดับประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีและประมุขของประเทศเข้าร่วมประชุมไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบประเทศค่ะ ซึ่งนอกจากประเด็นหลักที่โอบามาได้ออกมากล่าวถึงไปแล้วนั้นนะคะก็จะมีประเด็นแตกย่อยอื่นๆที่จะหารือในที่ประชุมอย่างเช่นนะคะในเรื่องของกรณีกลุ่มมุสลิมยึดครองทางเหนือของประเทศมาลีค่ะ ตามด้วยการสู้รบทางตะวันออกของสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก หรือไม่ก็เรื่องของการฟื้นฟูโซมาเลียหลังต้องเผชิญกับสงครามกลางเมืองมานาน รวมทั้งประเด็นการแก้ปัญหาความอดอยากยากไร้ในประเทศด้อยพัฒนาทั้งหลายในส่วนประเด็นการพิจารณารับสมัครรัฐปาเลสไตน์เข้าเป็นสมาชิกใหม่ของสหประชาชาติซึ่งค้างมาจากปีที่แล้วนะคะเพราะถูกหลายชาติโดยเฉพาะอิสราเอลวีโต้นั้นไม่ปรากฏเป็นวาระสำคัญเพื่อการพิจารณาในปีนี้ค่ะในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนก่อนการประชุมใหญ่สมัชชาสหประชาชาติหนึ่งวันนะคะนายบันคีมูนค่ะได้เชิญประชุมผู้นำและผู้บริหารระดับสูงของประเทศต่างๆเกี่ยวกับหลักนิติรัฐเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรฐานและการบังคับใช้กฎหมายซึ่งในการประชุมดังกล่าวนะคะประธานาธิบดีมามูดอามาดิเนจาดแห่งอิหร่านค่ะได้กล่าวในที่ประชุมว่าอิหร่านนั้นไม่หวั่นเกรงคำขู่โจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิสราเอลเพราะอิหร่านนะคะพร้อมที่จะป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่และยังโจมตีอิสราเอลค่ะว่าเป็นประเทศจอมปลอมที่ได้รับการหนุนหลังจากสหรัฐ จริงๆแล้วนะคะประธานาธิบดีอามาดิเนจาดไม่ได้เอ่ยชื่อประเทศอิสราเอลหรือสหรัฐออกมาโดยตรงเลยค่ะ แต่คำพูดของเขาค่ะได้สื่อความหมายถึงทั้งสองประเทศอย่างชัดเจน มีคำกล่าวตอนหนึ่งนะคะออกแนวตัดพ้อทีเดียวค่ะว่าเราเห็นมากับตาว่าชาติสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่มีสิทธิวีโต้บางประเทศนั้นเลือกที่จะนิ่งเฉยในการทำวิจัยหัวรบนิวเคลียร์ของประเทศจอมปลอมแต่ในขณะเดียวกันกลับขัดขวางกระบวนการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของประเทศอื่น ซึ่งแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะคะว่าอิหร่านกำลังรู้สึกว่าตนนั้นเอาแต่ถูกเล่นงานทั้งๆที่ประเทศอื่นๆโดยเฉพาะประเทศที่ชอบกล่าวหาอิหร่านนั้นก็กระทำการที่ไม่ได้แตกต่างกันเลย และเพราะคำของอามาดิเนจานี่ค่ะที่ทำให้นายรอนโปรโซนะคะทูตอิสราเอลในองค์การสหประชาชาติถึงกับต้องลุกออกจากที่ประชุมและออกแถลงการประณามอิหร่านว่าอิหร่านนั้นกำลังเป็นภัยร้ายต่อชาวยิวทั้งในอดีตและอนาคต และหากใครนะคะยังเพิกเฉยไปกับคำกล่าวของอิหร่านก็ต้องได้เสียใจกันแน่ค่ะ ก็เรียกได้ว่าแสดงออกกันชัดเจนกันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันกันเลยนะคะกับประเด็นในเรื่องนี้การเผชิญหน้าระหว่างอิหร่านและอิสราเอลว่าด้วยเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ในการประชุมสมัชชาสหประชาชาติในครั้งนี้นะคะ ดูดูแล้วค่ะเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวนะคะเพราะอิสราเอลค่ะยืนยันอย่างหนักแน่นว่าอิหร่านนั้นผลิตอาวุธนิวเคลียร์ใกล้จะสำเร็จแล้วในขณะที่อิหร่านก็ปฏิเสธเรื่องนี้อย่างแข็งขันเช่นกันค่ะ ซึ่งในวันพุธที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้นะคะนายอามาดิเนจาดค่ะมีกำหนดการขึ้นกล่าวต่อที่ประชุมใหญ่ซึ่งเป็นการกล่าวปราศรัยในสมัชชาสหประชาชาติครั้งสุดท้ายนะคะก่อนที่เขาจะครบวาระการดำรงตำแหน่งผู้นำในปีหน้า และคิวต่อไปค่ะในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนก็จะเป็นในคิวของนายเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลค่ะ ก็คงต้องมาติดตามดูกันนะคะว่าทั้งคู่นะคะจะปล่อยทีเด็ดอะไรออกมาเขย่าขวัญชาวโลกกันอีกก่อนที่การประชุมสมัชชาสหประชาชาติครั้งที่ หกสิบเจ็ด นี้จะสิ้นสุดในช่วงปลายสัปดาห์ค่ะ
ช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ายังมีประเด็นต่างประเทศอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันอยู่แน่นอนค่ะ